ก่อน
หอมอ่ะ
เดี๋ยว แค่เปิดก็หอมแล้วดิวกินไข่อยากได้โปรตีนสำหรับพี่นะพี่อยากได้โปรตีนเพราะเริ่มอายุมากแล้วต้องอยากได้โปรตีน
โอ๊ย หอม ดิวก็อยากกินโปรตีนอ่ะไข่สองใบพอไหม
เอางี้พี่มีทางเลือก1สกู๊ปของตัวนี้สามารถได้โปรตีนเท่าไข่4ฟอง
ว้าวเยอะขนาดนั้นเลย
ใช่เลยนี่แหละตัวนี้แหละที่เดี๋ยวเราจะมาชงกินกันดีป่ะ
โอ้ ดีดีดี
อย่างนั้นเราเปลี่ยนแผนไข่ไม่เอาแล้ว
พวกขี้เกียจล้างกระทะอยู่ด้วย
ไงเขาเรียกว่า soy protein isolate รสช็อกโกแลตโกโก้โกโก้จากเนเธอร์แลนด์ด้วย
ว้าว ว้าว
เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู ไม่ต้องนะพี่ก่อนนะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
หอมอ่ะ
เดี๋ยว แค่เปิดก็หอมแล้วดิเอ้ย
โอ๊ย หอมหอมจริงๆด้วย
ไม่อยากจะพูดเลย
เฮ้ย
หอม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 
โอ้ยโอ้ยน่าจะอร่อย
พี่เป็นคนชอบโกโก้ชอบช็อกโกแลตนี่1 สกู๊ปคือเท่านี้เท่านี้เท่านี้นี่
อืม ว้าว
พี่ให้ดู1สกู๊ปเท่านี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เท่ากับโปรตีนจากไข่4 ฟอง
โอ้ สี่ฟอง
เรากิน2คนใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ชงทีเดียว2สกู๊ปเลยได้ไหม
ได้ได้ได้ก็จะได้คนละถ้าเราถ้วยนี้8
ได้นะ
ฟองใช่ไหมเนี่ย
ใช่โอ้โหแค่นี้เอง
อ๋อ
ง่ายๆตักน้ำแข็งเราต้องช่วยกัน2คนในเมื่อไม่ล้างกระทะก็ต้องช่วยกันเทไปเลยเทไปเลยค่ะตักไปเลยค่ะเอาเต็มเลยนะโอ้โหน้ำแข็งเราทำเองค่ะเดี๋ยวพี่เช็คให้
น้ำแข็ง น้ำแข็ง ได้
แบบนี้แบบนี้เลยได้ยินเสียงไหม
ได้
ดูเนื้อดูเนื้อ
โหเนื้อเนียนมาก
เนียนไหม เนื้อเนียนมากเลยเดี๋ยวหกไปเนี่ย เราแบ่งกัน
อ่ะชัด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 
นี่เนาะโอ้โห ได้2 แก้วเลย
เออเนี่ยสองแก้วมีน้ำแข็งด้วย
อันนี้ของดิว เรามาชนแก้วกันนี่เราดื่มดูเนื้อเนียนเนียน
อืม
เนียน
หอมช็อกโกแลตอ่ะ
ไม่สาคอด้วยนะ
ใช่
รสชาติดีๆชักจะติดใจแล้วสิ วันไหนที่เราอยากจะเปลี่ยนเมนูตัวนี้เลยแนะนำนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาดื่มโปรตีนด้วยอะไรนะคะเนี่ย
ซอยโปรตีนโปรตีนจากพืช
ซอยโปรตีนจากพืชนะ
ค่ะ
ค่ะ